เราไม่ได้มาเดทกันแบบนี้นานแล้วนะ ใช่แล้วล่ะ ฉันดีใจมากเลยที่การสอบกับงานของเราเสร็จหมดแล้วนะ ระวัง เวรเอ้ย หืม เกิดอะไรขึ้น ฉันถูกรถบรรทุกชนไม่ใช่เหรอ ไม่สิ ฉันพูดไม่ได้ คอฉันเป็นอะไรเนี่ย หรือว่าฉันตายแล้ว ฉันขยับร่างกายไม่ได้เลย อย่าบอกนะว่าฉันจะต้องอยู่แบบนี้ตลอดไปนะ ฉันพยายามขยับที่ทำได้แล้ว หืม อะไรวะเนี่ย คนพวกนี้เป็นใครกันฝันงั้นเหรอ นี่ฉันฝันอยู่หรือไง ถ้ามันคือความฝัน นี่มัน ดูเหมือนว่าเจ้าจะเป็นผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวในหมู่บ้านแห่งนี้สินะ นี่มันภาษาจีน เขาพูดภาษาจีน แต่ว่าฉันเข้าใจสิ่งที่เขาพูด พระอมิตาพุทธะ นี่จะต้องเป็นโชคชะตาอย่างเป็นแน่แท้ ทำไมฉันดูเหมือนเด็กทารกกันล่ะ เจ้านี่ช่างแตกต่างจากเจ้าซองจินตอนเล็กๆเสียจริง โฮ่โฮ่ เจ้านั่นร้องไห้หนักมาก แม้อายุ5 ขวบแล้วก็ตาม เขาดูไม่เหมือนคนแก่ทั่วๆไปเลย โอ้เวรละ เรากำลังจะตก เจ้าไม่ร้องงั้นหรือ เป็นเด็กที่ใจแข็งจริงๆ เราใกล้จะถึง รออีกประเดี๋ยวนะ การถ่ายโอนพลังฉี การถ่ายเทพลังงานเข้าสู่ร่างกายของผู้อื่น ฉันเคยอ่านเจอในหนังสือกำลังภายใน ง่วงจัง ฉันต่อต้านสิ่งนี้ไม่ได้เลย ท่านผู้อาวุโส หืม ฉันหลับไปงั้นเหรอ ที่นี่ที่ไหนกันเนี่ย มีควนแบบนี้บนภูเขาได้ไง ท่านผู้อาวุโสการเดินทางราบรื่นดีไหมขอรับ นานแล้วสินะ ระหว่างที่ฉันไม่อยู่มีปัญหาอะไรหรือไม่ จะเป็นแบบนั้นได้ยังไงล่ะขอรับ ไม่มีปัญหาอะไรเลยขอรับ เช่นนั้นก็ดีแล้ว ส่วนของข้าก็ไม่มีอะไรมาก สิ่งที่ต้องพูดนอกจากการเข้าพบกับเจ้าสำนัก ผู้อาวุโสเด็กทารกอุ้มอยู่นั่น ซองจิน จะเป็นคนดูแลเขาเอง โอ้ เหมือนกุนซังสินะครับ ไม่ใช่หรอก ข้าแค่บังเอิญเจอเขาและพามากับข้าก็แค่นั้นเอง ที่นี่คือสำนักจองนำ มันเป็นเพียงหนึ่งในเก้าสำนักที่แข็งแกร่งที่สุด แต่ตอนนี้ไม่ใช่อีกต่อไปแล้วล่ะ นี่มันศิลปะการต่อสู้ โคตรเจ๋ง ฮ่าฮ่า สายตาของเจ้าทำให้ข้าคิดว่าเจ้าอาจจะเข้าใจบางอย่างแล้ว ดีมาก ท่านอาจารย์ยินดีต้อนรับขอรับ เอานี่ เขาโยนฉัน นี่มันเด็กทารกไม่ใช่หรือขอรับ เจ้ายังไม่มีเด็กที่ต้องฝึกไม่ใช่หรือไง ก็จริงขอรับแต่ว่า ฮ่าฮ่า เอาเจ้าเด็กนี่ไปฝึกซะสิ พวกเขาพูดอะไรกันน่ะ เด็กฝึกงั้นเหรอ นักศิลปะการต่อสู้ไม่ได้รับอนุญาตให้แต่งงาน หรือแม้กระทั่งคบหากับผู้หญิงด้วยซ้ำ ฉันจะต้องไปเรียนศิลปะการต่อสู้พวกนี้ไปตลอดชีวิตงั้นเหรอ ไม่มีทาง ถึงเวลากินข้าวแล้วสินะ ขอโทษนะที่ให้รอน่ะ กันซอง กันซองงั้นเหรอ ฉันละไม่ชอบชื่อนี้เลย และกลายเป็นนักสู้เนี่ยนะ เฮงซวยชะมัด อาก อะไรกันเนี่ย เป็นโจ๊กสีขาวที่แปลกมากๆ หิวสินะ เจ้ากินเยอะๆเลย อ้าม เจ้ากินข้าวเหมือนกับลูกนกเลย กินเพื่ออยู่แล้วกัน เอา กินอีกคำนึง แต่ดูแล้วคนคนนี้ก็เหมือนจะเป็นคนดีอยู่นะ เดี๋ยวก่อน นี่ไม่ใช่เวลาที่จะอารมณ์เสียนี่ เจ้าไม่สบายงั้นหรือ ฉันอยากพูดได้แล้ว นี่มันน่าหงุดหงิดชะมัด เจ้าฉี่ใส่กางเกงงั้นหรือ หรือว่าอึ ถ้าไม่ใช่พวกนั้น ถ้าไม่ใช่เรื่องพวกนั้น แล้วเจ้าร้องไห้ทำไมกัน ง่วงงั้นหรือ ฉันไม่ได้เป็นทารกสักหน่อย ไม่นอนไม่เอา ทำไมเจ้าถึงแสดงท่าทางแบบนั้นกันล่ะ ฉันตะโกนแค่ไหนก็ทำได้แค่ร้องไห้ ฟิวในที่สุดเจ้าก็เย็นลงสักที มันสายไปแล้วแต่ข้าควรพยายามฝึกบ้าง ฉันอยากพูดได้ น่ารำคาญชะมัด หายใจเข้า โอ้ นี่คือฝึกฝน โอ้ นี่เขาฝึกงั้นเหรอ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ท่าน หา เมื่อกี้เจ้าเพิ่งพูดบางอย่างใช่ไหม ฉันควบคุมการพูดได้แล้ว พูดอีกทีสิ โว้ ฉันแค่ก๊อปปี้ลมหายใจของเขาและรู้สึกบางอย่าง นี่สินะฉี วิชาตัวเบาของชายชราคนนั้น ต้องเป็นผลมาจากการฝึกฉีอย่างหนักแน่นอน อีกครั้งหนึ่ง ฉันทำไม่ได้ ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าคงหูแว่วแน่ๆ ข้าคิดว่าคงเร็วเกินไปสำหรับเจ้าที่จะพูดเป็นคำได้ ให้ตายสิ ฉันต้องฝึกอีกสักนิดสินะ พลิกตัวสำเร็จ การฝึกที่ทำให้ร่างกายของฉันเติบโตได้อย่างรวดเร็ว และฉันยังทำต่อไปเรื่อยๆ ฉันจะสามารถเติบโตได้อย่างรวดเร็วหรือเปล่านะ ทำไมหัวฉันมันหนักจังฟะ ฉันพลิกตัวกลับไม่ได้ ไม่นะ หายใจไม่ออก ต้องพยายามทำให้ลมหายใจคงที่เข้าไว้ รวบรวมพลังฉีในร่างกาย หายใจเข้า หายใจออก หืม นี่มันเป็นไปได้ยังไง เจ้าเคยฝึกเทคนิคแทอึนงั้นหรือ เจ้าคงกำลังเลียนแบบสิ่งที่ข้าทำอยู่แน่ๆ เจ้าดูไม่เหมือนอัจฉริยะสักนิด หากเจ้าฉลาดโดยธรรมชาติแล้วก็นะ บางทีเจ้าอาจเป็นผู้รอบรู้ก็ได้ ดูเหมือนว่าหิมะกำลังจะเริ่มตกแล้วสินะ ฉันหวังว่าฤดูใบไม้ผลิจะมาเร็วๆนี้นะ 2 ปีต่อมา กันซอง กันซองไม่นะ เจ้าเด็กน้อยเจ้าจะกินหินไม่ได้นะ เอามือมานี่ หืม เจ้าแค่เล่นทรายเองงั้นหรือ กันซองเจ้าจะกินทรายหรือหินไม่ได้นะ สำหรับตอนนี้ข้าควรเก็บความลับของข้าเอาไว้ เข้าไปข้างในกันเถอะ กันซอง อายุ 7 ปี ให้ตายสิเรื่องจริงใช่ไหมเนี่ย พลังฉีของข้าเคลื่อนไหวตามร่างกายเลย นี่สินะความรู้สึกของการควบคุมพลังฉี กันซองขอรับท่านอาจารย์ พรุ่งนี้จะต้องไปที่แท่นยองจรนะ แท่นยองจรหรือขอรับ พอเจ้าได้อายุ7 ปีแล้วจะต้องไปเพื่อที่จะเรียนรู้ศิลปะการต่อสู้ที่แท่นยองจร ไงนะขอรับ ข้าบอกเจ้าไว้ก่อนแล้ว เพื่อให้เจ้าได้ซึ่งมาความแข็งแกร่งที่แท้จริง เจ้าจะต้องไปอยู่ท่ามกลางคนทั่วไป โอ้ หมายถึงให้ข้าออกเดินทางเพื่อไปฝึกฝนหรือขอรับ การฝึกฝนที่ท่านส่งคนออกไปพบนักศิลปะการต่อสู้ด้วยดาบฉีเรือนเพียงอันเดียวหรือขอรับ ข้าได้ยินมาว่าคนเหล่านั้นมักจะตายโดยยังไม่ทำอะไรสำเร็จเลยนะขอรับ นั่นเป็นเหตุผลที่เราจะส่งคนไปที่ไหนสักแห่งที่มีเจ้าของเป็นศิษย์เก่าสำนักจองนำหรือสำนักที่จัดตั้งขึ้นเพื่อเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับโลก เพราะมันอันตรายเกินไปที่จะส่งคนเข้าสู่โลกโดยลำพัง นี่คือเหตุผลที่เราควรพยายามเป็นสาวกที่เปี่ยมไปด้วยศรัทธา แต่ข้าได้ยินมาว่านักสู้ไม่สามารถแม้แต่จะแต่งงานได้นะครับอาจารย์ ฮ่าฮ่าไอเด็กน้อยเอ้ย ไม่ต้องกังวลไปสำนักจองนำให้เจ้าแต่งงานได้ แล้วไป ข้าเป็นศิษย์รุ่นที่3แต่เนื่องจากข้าเข้าเรียนก่อนเวลาข้าจึงอายุใกล้ๆรุ่นพี่สี่แล้ว ข้าเดาว่านะ มีช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างข้ากับศิษย์รุ่นที่3หืม โอ้ งดงามยิ่งนัก หืม นี่เจ้าน่ะใช่ชองใช่ไหม เป็นเจ้าเองสินะ ใช่ขอรับ ยินดีที่ได้พบขอรับศิษย์พี่หญิง ว่าแต่ท่านรู้ชื่อข้าได้ยังไงหรือขอรับ ข้ามาที่นี่เนื่องจากมารับเจ้าน่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ชีวิตมันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรมากหรอก ไปกัน ขอรับ อะไรหรือขอรับ หมายความว่าไงที่เจ้าบอกว่าอะไรน่ะ การฝึกมือไงคะ แล้ววงนี่ล่ะขอรับ ห้ามออกจากวงกลมเด็ดขาด งั้นก็เริ่มได้ รูปแบบการโจมตีที่ฉูดฉาดและเก่าแก่นั่น ท่านบอกว่านี่คือการฝึกฝนนี่ แม้ว่าข้ารู้วิชานี้แล้ว แต่ข้าก็ป้องกันมันไม่ได้เลย จึก อะไรกันเจ้าไม่มีพื้นฐานเลยด้วยซ้ำ นี่คือการซ้อมประลองครั้งแรกของข้า ถึงกระนั้นเจ้าก็สามารถป้องกันได้โดยสัญชาตญาณเมื่อย้ายการโจมตี แบบนี้แบบนี้ล่ะ เดี๋ยวก่อนนะขอรับท่านช่วยแสดงการโจมตีอีกครั้งได้หรือไม่ ได้สิดูดีๆนะ เจ้าก็สามารถบล็อกมันได้อยู่ดี จะบอกให้ข้าป้องกันอะไรแบบนั้นโดยสัญชาตญาณหรือขอรับ มาเลยขอรับ เจ้าว่าไงนะ งั้นก็เตรียมรับมือ จ้า